เตือนความจำใน iPhone ไม่ต้องโหลดแอปเพิ่ม ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่เตือนความจำตัวนี้ครับ หน้าตาเขาจะคล้ายๆกับโน้ตนะครับ แต่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นมีขีดสีน้ำเงิน สีแดง สีส้มให้เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ แล้วเขียนว่าเตือนความจำนะครับ ดังนั้นให้เราไปที่เตือนความจำเข้ามาในหน้าแรกนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยใช้งานนะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ เราจะต้องมาแบ่งหมวดหมู่ของเราก่อนนะครับ หมวดหมู่ในที่นี้หมายถึง list นะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวหนึ่งจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ในที่นี้นะครับ เราจะเพิ่มหมวดหมู่ขึ้นมาไปที่ list มุมขวาล่างครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราพิมพ์ชื่อ list ตรงนี้ลงไปนะครับ และเราจะสามารถเปลี่ยนเป็นสีได้นะครับ ว่าเราต้องการให้ list ตัวนี้เป็นสีอะไร ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวหนึ่งจะสร้าง list ขึ้นมาชื่องานเป็นสีเหลือง แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปกดเสร็จสิ้นมุมขวาบนครับ ตอนนี้เราได้ list จะมีตัวเก่าอยู่คำว่าเตือนความจำ อยากจะแก้ตรงคำว่าเตือนความจำเนี่ยเป็น list ชื่ออื่นก็ได้เช่นกัน วิธีแก้ให้เรากดเข้าไปที่ list ที่เราต้องการแก้ หลังจากนั้นให้เราไปกดที่มุมขวาบนครับ จะมีจุดๆอยู่ แล้วกดไปที่รูปดินสอ เขาจะเขียนว่าชื่อและรูปแบบ ตอนนี้มีคำว่าเตือนความจำอยู่ แตะไปที่เตือนความจำ แล้วเราลบออกครับ เราก็พิมพ์ชื่อใหม่ของเราลงไปได้เลยครับ ในที่นี้หนึ่งจะใช้คำว่าสุขภาพ แล้วเลือกเป็นสีแดง หลังจากนั้นให้เราไปกดเสร็จสิ้นมุมขวาบนครับ กดย้อนกลับมาครับ ในหน้าแรกของเตือนความจำของเรานะครับ เราจะเห็น list ของเรานะครับ มีตามนี้ก็มีสุขภาพกับงานตอนนี้ที่หนึ่งใส่เอาไว้นะครับ และเรายังสามารถเพิ่มได้อีกนะครับ เราก็เพิ่ม list ขึ้นมา ซึ่งใน list นี้นะครับ เราจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ย่อยได้อีกนะครับ ไปที่สุขภาพ แล้วมาที่มุมซ้ายล่างครับ จะมีเครื่องหมายบวก เขียนว่าเตือนความจำใหม่ กดไปที่บวก ตอนนี้มันอยู่ใน list ของสุขภาพนะครับ หนึ่งก็จะพิมพ์ว่ากินยาลดความดัน พอได้ตามนี้ครับ เรากดเสร็จสิ้น หลังจากนั้นนะครับ เราไปแตะที่กินยาลดความดัน กดไปที่ตัว ไอ ทีนี้เราจะเขียนรายละเอียดเพิ่มเติมครับ เป็นยาประเภทไหน กินกี่เม็ด รายละเอียดท่านผู้ชมก็เขียนลงไปได้เลยนะครับ ทานหลังอาหาร สอง เม็ด อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือรายละเอียดของหัวข้อนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกครับวันที่ หนึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่นี้เลยนะครับ ก็คือวันที่ สิบแปด และเวลา เวลาที่เรากินยาเนี่ยครับ เวลากี่โมง เราก็ตั้งให้มันก่อนซะหน่อยก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวในที่นี้หนึ่งจะเลือกเป็น สิบห้านาฬิกาตามนี้นะครับ แล้วก็ทำประจำไหมนะครับ กินยาตัวนี้นะครับ เราจะต้องกินทุกวันนะครับ แล้วเราก็ดูว่าเราต้องกินทุกวันหรือเปล่านะครับ ถ้าเรากินทุกวันนะครับ ยาตัวนี้เราก็มาเลือกตรงนี้ครับ เป็นทุกวัน พอเราเลือกทุกวันเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีตรงนี้ครับ สิ้นสุดการทำประจำ กดเข้าไปครับ เราจะเลือกให้เขาทำตลอดไป หรือว่าวันที่สิ้นสุดก็กำหนดได้นะครับ เราก็นับไปครับว่ายาเรามีจำนวนเท่าไหร่ แล้วมันจะสิ้นสุดถึงวันไหนนะครับ เราก็สามารถตั้งได้อย่างเงี้ยครับ ถ้าเราเลือกวันที่สิ้นสุดนะครับ เขาก็จะให้เลือกวันที่ว่าสิ้นสุดวันไหนนะครับ แต่ในที่นี้หนึ่งจะให้เลือกเขาทำประจำตลอดไปแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ แล้วกดออกไปครับ มาดูตรงนี้ครับ ถัดขึ้นมา ลำดับความสำคัญนะครับ กดเข้าไป สำคัญมากน้อยแค่ไหนนะครับ กินยานะครับ เราก็เห็นความสำคัญมากนะครับ กดย้อนกลับไปครับ ด้านล่างสุดเขาจะบอกว่าลิสต์ตัวนี้คือสุขภาพนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็มากดตรงนี้ครับ แล้วก็เราก็จะเลือกเป็นลิสต์แบบไหน เราก็เลือกไปอย่างเงี้ยครับ อันนี้กลายเป็นงานไปแล้วนะครับ แต่จริงๆมันไม่ใช่ เรื่องยามันต้องอยู่ในหมวดหมู่ของสุขภาพ แล้วกดใหม่ครับ แล้วก็ไปเลือกสุขภาพ อันนี้เสร็จแล้วนะครับสำหรับการเตือนความจำเราในเรื่องของการกินยานะครับ ไม่ได้ตามนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราไปกดที่มุมขวาบนครับ เสร็จสิ้น กดย้อนกลับมาที่หน้าหลักครับ ก็จะเจอว่าสุขภาพนะครับ มีเตือนความจำอยู่ภายในนี้อยู่หนึ่งหัวข้อนะครับ อันนี้หนึ่งสามารถเพิ่มได้อีกนะครับ ในเรื่องของสุขภาพนะฮะ หนึ่งกดเข้าไปที่สุขภาพ อันนี้หนึ่งอยากจะเพิ่มอีกนะครับ ไปที่เตือนความจำใหม่ จะเพิ่มเป็นออกกำลังกาย เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ เราไปกดที่ตัว ไอ อันนี้เราก็ใส่รายละเอียดครับ ไปที่เทศบาล หลังจากนั้นเราก็มาใส่วันที่ครับ เราจะออกทุกวันนะครับ เราก็จะเลือกเป็นเวลา หกโมงเย็นนะครับ สิบแปดนาฬิกาจุดสามศูนย์ น.ไม่ได้ตามนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาตรงนี้ครับ ทำประจำทุกวัน สิ้นสุดมีไหม เราจะทำสิ้นสุดถึงวันไหน หนึ่งก็เลือกไว้ว่าไม่เลยนะครับ ลิสต์ก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของสุขภาพ เสร็จในเรื่องของสุขภาพสองอันแล้วนะครับ กดเสร็จสิ้นมุมขวาบนครับ กดย้อนกลับไปครับ ไปที่หน้าหลัก จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ในหมวดหมู่สุขภาพเรานะครับ มีทั้งหมดสองตัวที่เตือนความจำของเรานะครับ ซึ่งหนึ่งได้กำหนดไว้ว่าให้เขาเตือนทุกวันทุกวันตามเวลาที่หนึ่งกำหนดตามนั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูในลิสต์ถัดมาครับ ที่หนึ่งสร้างลิสต์ไว้เรื่องงานนะครับ หนึ่งก็กดเข้าไปที่งานนะครับ แล้วก็ไปที่มุมซ้ายล่างครับ มีเครื่องหมายบวกอยู่ เตือนความจำใหม่ ประชุมนะครับ เราก็พิมพ์ลงไปครับ ประชุม อันนี้คือชื่อหัวข้อนะครับ ประชุม แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปกดที่ตัว i ครับ ใส่รายละเอียดลงไปครับว่าประชุมอะไรไงที่ไหนนะครับหนึ่งก็เขียนไว้ว่าเรื่องส่งออกสินค้าที่โรงแรมสระบุรีนะครับ รายละเอียดอะไรเงี้ยท่านผู้ชมก็ใส่ไปให้กระชับเลยนะครับ เวลามันแจ้งเตือนขึ้นมาท่านผู้ชมจะได้ดูแล้วก็จำได้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองแล้วเราก็เตรียมตัวที่จะไปนะครับ เอกสารมีอะไรที่เราต้องเตรียมไป เราใส่ในแถบตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วครับ เราก็มากดวันที่ครับ วันที่เท่าไหร่ที่เราจะต้องมีนัดหมายหรือประชุมนะครับในที่นี้นะครับก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็เวลาครับ เวลาในที่นี้หนึ่งแนะนำให้ใส่แจ้งเตือนก่อนเวลาหน่อยนะครับ เราต้องเผื่อในเรื่องของเรื่องรถเรื่องอะไรของเราเป็นการเตือน เราต้องเลือกล่วงหน้าไว้นะครับนะฮะเราเลือกเวลาเสร็จปุ๊บนะครับ ก็เรียกทำประจำไหมนะครับ เราบอกไม่เลยนะครับ แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็คือไม่ประจำนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ เรากดเสร็จสิ้น กด list ย้อนกลับมาครับเนี่ยครับ ก็จะออกมาเป็นสองหัวข้อแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหลังจากที่เราตั้งเตือนไว้แล้วนะครับ เมื่อถึงเวลาแล้วเขาจะแจ้งเตือนเราขึ้นมาเป็นแบบไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวหนึ่งจะยกตัวอย่างจากสุขภาพนะครับ ที่หนึ่งตั้งเตือนในเรื่องของกินยาไว้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้ในระหว่างนี้นะครับหนึ่งก็จะปิดหน้าจอลงไป ให้พักหน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเขาจะแจ้งเตือนขึ้นมาแบบเป็นแบบไหนเนี่ยครับ เขาก็จะบอกไว้อย่างนี้เลยครับว่าเตือนความจำใหม่แบบนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปครับ สังเกตจากสีแดงเนี่ยครับ เขาจะระบุว่าวันนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ด ของทุกวันเนี่ยครับ เขาโชว์ให้เห็นเลยนะครับว่าตอนนี้เราจะต้องทำอะไรนะครับ กินยาลดความดัน สองเม็ดอย่างเงี้ยครับ จะเป็นแบบนี้ ตรงช่วงเวลาเนี่ย ถ้าไม่ได้เป็นสีแดงก็คือยังไม่ถึงเวลาของเขานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กดแบ็กกลับไปครับ อันนี้มาดูเรื่องงานกันบ้างครับนี่ฮะ ส่วนสีต่างๆที่มันขึ้น mark ไว้เนี่ยครับ ตรงเนี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับ วิธีการเปลี่ยน ก็ให้ทำอย่างนี้ครับ เราไปที่ list นะครับ อย่างในที่นี้เรามี list สุขภาพกับ list งานนะครับ เราอยากจะเปลี่ยน list สุขภาพนะครับ สีแดงตัวเนี้ยให้เป็นสีอื่น เราก็กดไปที่ list สุขภาพ หลังจากนั้นให้ไปกดที่จุดสามจุดมุมขวาบนครับ ไปตรงนี้ครับ แสดงและรูปแบบ เปลี่ยนเป็นสีเขียว กดเสร็จสิ้น ก็จะเป็นสีเขียวเลยเห็นไหมครับ หลังจากที่เราเซตการตั้งค่าทั้งหมดแบบนี้แล้วนะครับ บังเอิญเราเปลี่ยนใจหรือว่าลักษณะงานของเรามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ในเรื่องของเวลาหรือรายละเอียดต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขได้นะครับ วิธีการแก้ไขให้ทำดังต่อไปนี้ครับ อย่างเช่น เราจะเข้าไปแก้ไขในเรื่องของสุขภาพนะครับ แล้วกดไปที่สุขภาพ เราจะไปแก้ไขในเรื่องของการกินยาครับ การกินยาของเราตั้งอะไรผิดไปนะครับ เราก็แตะไปที่กินยานะครับ แล้วมันจะมีตัว ไอ ขึ้นมาแบบนี้ ให้เรากดไปที่ตัว ไอ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปแก้ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อหัวข้อหรือว่ารายละเอียด วันที่เวลานะครับ อย่างเช่นในที่นี้หนึ่งจะเปลี่ยนในเรื่องของเวลานะครับ หนึ่งก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็น สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีแบบนี้นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนหรือแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปกดที่มุมขวาบนครับ เสร็จสิ้น เราก็แก้เรียบร้อยแล้วนะครับ และถ้าเกิดว่าเราไม่อยากใช้ list ไหน หรือว่าเราไม่ต้องการใช้การแจ้งเตือนตัวไหนแล้วนะครับ เราก็สามารถลบออกได้นะครับ วิธีการลบออกทำดังต่อไปนี้ครับ ในที่นี้เราจะเข้าไปลบในส่วนของสุขภาพ มันจะมีหมวดหมู่ย่อยอยู่นะครับ เราอยากจะลบในเรื่องของการกินยาลดความดันออกไป เพราะว่าเราไม่ได้กินแล้ว เราหายดีแล้วนะครับ วิธีการลบกดปัดไปทางซ้ายครับ เราเจอคำว่าลบอยู่ กดลบได้เลยครับ เนี่ยครับ ออกกำลังกายเรายังออกทุกวัน เราก็ปล่อยไว้นะครับ กดแบ็กกลับมาครับ เพียงแค่นี้เองครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งาน วิธีการแก้ไข แล้วก็วิธีการลบนะครับ ใน iPhone iPad นะครับ ลองนำไปใช้กันดูนะครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็ไม่พลาดนัดหมายในวันสำคัญสำคัญได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดีและยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ